โลกไม่ใช่เพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่ลอยอยู่ในอวกาศอย่างไร้ทิศทาง แต่เป็นระบบที่ซับซ้อนและสมดุล ซึ่งเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด การที่โลกสามารถรองรับชีวิตได้นั้นเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติหลายอย่างที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัว โลกตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมจากดวงอาทิตย์ ทำให้ได้รับพลังงานความร้อนและแสงในปริมาณที่พอดี หากโลกอยู่ใกล้หรือไกลกว่านี้เพียงเล็กน้อย สภาพแวดล้อมอาจไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ตำแหน่งนี้ช่วยให้เกิดอุณหภูมิที่เหมาะสมและสภาพอากาศที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน ซึ่งเป็นจังหวะสำคัญของชีวิตกลางวันให้พลังงานแก่พืชผ่านแสงแดด ส่วนกลางคืนเปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตได้พักผ่อน วัฏจักรนี้ช่วยควบคุมอุณหภูมิและส่งผลต่อพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตทั่วโลก น้ำเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของชีวิตบนโลก มหาสมุทรแม่น้ำทะเลสาบและฝนล้วนเชื่อมโยงกันเป็นระบบหมุนเวียนของน้ำ น้ำช่วยหล่อเลี้ยงพืชสัตว์และมนุษย์อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสภาพอากาศและอุณหภูมิของโลก พื้นดินและดินเป็นแหล่งกำเนิดขององค์การเจริญเติบโต พืชเริ่มต้นจากเมล็ดเล็กๆที่ฝังอยู่ในดินและค่อยๆเติบโตขึ้นเมื่อได้รับน้ำแสงและสารอาหารกระบวนการนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของธรรมชาติที่สามารถสร้างชีวิตจากสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีชีวิต พืชและต้นไม้มีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศ พวกมันผลิตออกซิเจนดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยรักษาสมดุลของบรรยากาศป่าไม้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายชนิด และช่วยป้องกันการพังทลายของดิน บรรยากาศของโลกทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกัน ช่วยกรองรังสีอันตรายจากอวกาศและรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต หากไม่มีบรรยากาศโลกจะไม่สามารถรักษาน้ำและอากาศที่จำเป็นต่อชีวิตได้ มหาสมุทรครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลก และเป็นแหล่งกำเนิดของระบบนิเวศที่ซับซ้อน ใต้น้ำมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายที่ยังคงรอการค้นพบ มหาสมุทรช่วยควบคุมสภาพภูมิอากาศ ดูดซับความร้อนและมีบทบาทสำคัญในวัฏจักรของคาร์บอน ภูเขาและแผ่นดินมีบทบาทในการกำหนดสภาพอากาศและการไหลของน้ำ ภูเขาช่วยกักเก็บน้ำในรูปของหิมะและน้ำแข็ง ซึ่งจะหล่อเลี้ยงแม่น้ำในฤดูร้อน อีกทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่น สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายเดียวกัน สัตว์พึ่งพาพืชพืชพึ่งพาดินและน้ำและมนุษย์พึ่งพาทั้งสองฝ่ายระบบนี้แสดงให้เห็นว่าความสมดุลของธรรมชาติเป็นสิ่งจำเป็นต่อการอยู่รอดของทุกชีวิต มนุษย์มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของโลก การใช้ทรัพยากรอย่างระมัดระวังและการปกป้องสิ่งแวดล้อมช่วยให้ระบบธรรมชาติยังคงทำงานได้อย่างยั่งยืน เมื่อสมดุลถูกรบกวนผลกระทบจะสะท้อนกลับมาสู่ทุกชีวิตบนโลก การศึกษาธรรมชาติช่วยให้เราเข้าใจโลกมากขึ้น ไม่เพียงแต่ในเชิงวิทยาศาสตร์แต่ยังรวมถึงคุณค่าขององค์การอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล โลกสอนให้เราเห็นถึงความเชื่อมโยง ความอดทนและการฟื้นฟู โลกยังคงหมุนต่อไปอย่างเงียบสงบ พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล การเติบโตของชีวิตและการหมุนเวียนของทรัพยากรธรรมชาติแสดงให้เห็นถึงพลังขององค์การปรับตัวและความต่อเนื่องของชีวิต เมื่อเรามองโลกด้วยความเข้าใจเราจะเห็นว่าทุกองค์ประกอบมีบทบาทของมันเอง การดูแลโลกไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นเพื่อให้ชีวิตบนโลกสามารถดำรงอยู่ต่อไปสำหรับคนรุ่นต่อๆไป